ค่ะวันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ 21 มีนา 2564 นะคะ และราคาทองตลอดทั้งสัปดาห์นี้นะคะ มีการปรับเพิ่มขึ้นรวมอยู่ที่ 300 บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งด้วยนะคะ ราคาทองนะวันที่ 21 มีนา 2564 ราคาทองแท่ง 96.5 ขายออกอยู่ที่ 25,400 บาท รับซื้ออยู่ที่ 25,300 บาท ส่วนทองรูปพรรณ 96.5 นะคะ ขายออกอยู่ที่ 25,900 บาท รับซื้ออยู่ที่ 24,847 บาท 24 สตางค์ค่ะ และ spot gold มีการปรับตัวขึ้นนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 1744.90 ดอลลาร์ต่อออนซ์ เนื่องจากอัตราผลตอบแทนของพันธบัตรสหรัฐที่ชะลอตัวลงค่ะ ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 1745.054 ค่ะ บวกขึ้นอยู่ที่ 0.50% ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 30.818 ค่ะ ลดลงอยู่ที่ 0.27% ค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของราคาทองรูปพรรณนะคะ ก็จะมีทองครึ่งสลึง 1 สลึง 2 สลึง หรือ 50 ตังค์ แล้วก็ 1 บาทนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จของแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับรุ่นและก็น้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละชนิดนะคะ ดูกันต่อในราคาทองออสลิส ฮั่วเซ่งเฮง แล้วก็แม่ทองสุกกันเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง และราคาทองคำ .com ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ